มานี่ล่ะหนูหวายนี่นะโอ้
ปอ
นี่มานี่นะมาอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
เพิ่นจนแขนก้งนะนี่
ทักทายสบายดีตอนสายๆเนาะตอนนี้ก็หากำลังมาแต่ลัดหากมาแต่ลัดเสาเนาะสิ่งที่ได้มาก็ซำนี้แหละไปลัดเสาก็บ่ได้ลงหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยนกตัวนึงหนูตัวนึงอ่ะบ่แม่นตัวไหนเนาะอืมบัดนี้สิพากันไปยามแหวเนาะกับบ่าวทองไม้อืม
สบายดีทองไม้บ้านหน้านะทุกคนเดี๋ยวเฮาสองคนสิพากัน
ไปยามแหว
พยายามแฮวนะ
ยามแหวแล้วก็ยามกลับนำเด้
เดี๋ยว นี่เดี๋ยวติดตามรับชมไปเบิ่งกันว่าเฮาสิมานบ่
อืม
ซึ่งมื้อนี้เฮาสองคนก็สิได้เดินทางมานะมันเมื่อนะทุกคนนะ <laughs> เพราะว่าตอนมาไม่ได้เปิดคลิปให้ทุกคนเบิ่งเลยนะมาก็ห้าคนทุกคนเลยพากันมาหาอยู่หากิน เป็นได้ก็ติดตามรับชมเฮาสองคนไปนำกันเด้อทุกคนเด้อ
ไป
ไปกันเลยบัดนี้
นี่คือเส้นทางที่เราไปยามแหวนะทุกคนอืมเส้นทางนี่ก็มีต้นไม้ต้นหยังหลายตอนนี้ก็เฮาก็มาฮอดแหวที่เฮาสิมายามนะทุกคนเดี๋ยวเฮาสิมาลุ้นนะทุกคนมันสิมานบ่
คนมากมากต้องไปการแฮวคนเอาไปหน้าไปก็พยายามก่อนคือไปนี่นะ
นี่ก็เฮ็ดในนี้นะทุกคน
เบิ่งแฮวไปร้านผมไม่ทุกคนเลยเพราะว่าฮักมือนะเอาไปยาวไปยาว
อืมไม่ยังถือกันโอ้ถืออยู่ทุกคนถืออยู่ถืออยู่กระแตทุกคน
ถามนะทุกคน ถือว่า
อืมถืออยู่ถืออยู่อืม
โอ้
ThongMai Banna เพิ่นก็กำลังสิปลดเอากระแตนะทุกคน
มานมานมานอ่ะยามรอบไปต่อ
ไป อูนกระลายลางเติบทุกคนอย่าไปนำรัดไปนำทุกคนเลยเพราะว่ามื้อนี้ก็สิกลับแล้วมาเฮานี่ก็แฮวของเฮาก็สิสุดอยู่นี่พี่น้องเอ้ยสุดแล้วไปก็บ่มีตัวนี้ของแฮวตัวนี้ตัวละกลับคืนหลังหลายเติบอืมเอาทุกคนตอนนี้ก็หากออกมายามแฮวนะทุกคนหนูก็บ่ได้หลายแล้วได้ตัวนึงทุกคนเลย
อยู่เสื้อกระเป๋าละ
วันนี้ อืมวันนี้ก็
เดี๋ยว เบิ่งอยู่
เดี๋ยวเฮาสิไปพาไปเบิ่งกันยามกลับเนาะไปยามกลับต่อบัดนี้นะไปตอนนี้ก็สิเดินทางไปยามกลับต่อนะทุกคนทางไปยามกลับก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยกงไม้ใหญ่นี่ทุกคนกงไม้ใหญ่ก็มีอยู่เลยโอ้ยสองสามลำสี่ลำห้าลำโอ้ย
ไป
ThongMai Banna เพิ่นก็ย่างไปก่อนแล้วทุกคนตอนนี้ก็มาฮอดบอนยามกลับนะทุกคนบอนบอนที่เฮาซื้อกลับก็แบบนี้แหละฮกๆแบบนี้แหละมันมักอยู่เนาะทุกคนว่าหนูหวายว่ากระแตว่ามันก็มักอยู่ในนี้นะทุกคนเลยฮะเอาไปเบิ่งดูมีแนวถืออยู่บ่นี่
มีหน้าชอบไปอย่างรอลุ้นข้างนอกนะครับ
นี่แหละมันมักอยู่ในนี้แหละทุกคนเลยสลามคือไม้ละลายนี่แหละตอนนี้ก็ถึกหนูแล้วทุกคนนี่โอ้หอยเลือก็มาจับนี่
นั่งมันแบบมันหลังไม่เห็น
อ้าวนี่ สิมาเอา มานอยู่โอ้มัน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  นี่มาถืออันนี้นี่ มากินมักบกนี่เอามักบกใส่ นี่ได้ทั้งหอยได้ทั้งหนูเลยทุกคนเลย มันมันมัน
ถือว่า
โอ้ทึกอยู่เลย นี่เป็นรังที่สามทุกคนเลย
อ๋อ
นี่
เปะสุคนเนาะ
โยน
กระจอน
กระจอนกระแตนมักไต่คอนมาในนี้ทุกคนเลย
อ๋อมาเลย
มันนะ
ไป ได้สามลาง
เออ มันอยู่มันอยู่
คอยจับกองกับเพื่อนทุกคนเอ้ย บ้าปัญญา
นี่ก็ ยามต่ออีก เดี๋ยวนี้จะมีหลังนึงนี่นะ นี่มาอีกแล้วทุกคน
หืม
โอ้
มาอีกละ
มาอีกแล้ว
โอ้
หนูไว้หนูไว้
หนูวายทุกคน ฟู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 แต่เพื่อนเอาแล้ว โอ้ สุดยอดเลยนี่
มันมันมัน
โอ้ตรงใหญ่
นี่นะ
โอ้
หนูไว้หนูไว้ มัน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 
ฮะ
นะ
สี่ลางสี่สี่โต
รอลุ้นหลังต่อไปทุกคน
มา
มาลุ้นหลังต่อไปแบบนี้ อย่างนี้แหละ จะลื่นหน่อยนะ ที่ลื่นหลังหมดทึก
อืม
หมดทึกทุกคนเลย ฮะหลังต่อไปอีกยังไม่ลุ้นอยู่ จุกหลักแล้วนี่ รู้อยู่ได้เลยเจ็บแต่วิจัย
สี่ห้าลางละ
อืมหาลางแล้วทุกคน โอ้โหเนาะสุดท้าย คันฉลามโอ้โหนั่นโอ้ โอกาสหลายสิ ดูตลอด มันมันมันใช่คิดเป็นเกินเด้ พกเดินในนึงเอาไปก็ได้บนป้าบนเล่าไว้นะทุกคนเลย มาแล้ว
ถือบ่
บ่ทึก
บ่ถือนะทุกคนนะ
แยกลงไป
หืม ลงบนเสื้อกลับระบาดนี่ แม่นสุดล่ะ
ฝ่ายนี่เลย หาบ่ดันเจอคนนึงนั่น น้อยโคนนั่นน่ะ
ตอนนี้ เฮาสองคนก็ลงบอลเสื้อกลับเลยทุกคนเลย
ไปหา อันหลังจากเฮาหากลับมาครอบ ถูกต้องพี่น้องเอ้ย ลงไปลงมาอยู่พี่น้องเอ้ย เพื่อจะเห็นกลับโอ้ไม่ธรรมดาเว้ย
อึบ หืม นะฮะ ถืออีลา บ่โต
นี่นะ มาอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
เพิ่นจนแขนก้งนะนี่ ยังอีหลังนึงบ่
หลังสุดท้ายแล้วได้นี่นะ
หลังสุดท้ายบ่
หลังสุดท้ายแล้ว
เพื่อเกาหลังนึง <laughs> ยังเกายังหากได้เกาหลังคนเลยยังหลังนึง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ยังหลังหนึ่งนะทุกคน
อ่า
วันนี้ก็เป็นหลังสุดท้าย เฮ้ไปเฮ้มาลงไปลงมาอยู่ทุกคนเลย เชือกกับบริหกเนาะเชือกก็อยู่นี่นี่ โอ้มันดึงลงทุ มานี่ล่ะ หนูวาย นี่นะ โอ้
ปอ
นี่ มานี่เลยทุกคนเลย มาเฮานี่ก็กลับเฮาก็สิยามหมดแล้วบัดนี้นะบัดนี้เฮาก็สิอ้อได้กลับบ่อนนะบัดนี้ อืม ถือลายอยู่ทุกคนเลย
จะล้างกลับนี่เนาะ
กลับสิบหลัง ถือแปดตัวพี่น้องเลย ไปกลับบัดนี้ ตอนนี้ก็เอามาฮอดบอดแล้วทุกคน
ฮอดพีแล้วก็ตั้งจึกเลย
นี่ หนูที่ได้มาจากกันชื่อกับชื่อเฮวนะ
ทางทางเพลงก็ ทางหน้าทางแล้วก็
นี่
ถือว่าหมานอยู่
ทางเฮอนี้ก็มันตกเป็นหน้าไปเนี่ยตกแล้วก็เฮอเติบเลย
ถือว่ามานอยู่ อืม
นิ่มยาเฮอไล่ล่ามันตั้งนี่ละกองนะเอาเอาก็บ่ได้
อันนี้เป็น เป็นปืนนะทุกคน
แต่ท่านน่ะยาอยู่แล้วต้อง
ปืนที่เอาล่าหนู
เอา สำหรับคลิปอันมาหาอยู่หากินเซกับ ยามแห้วก็จะได้จบแล้วทุกคนเลย อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ได้กดติดตามได้ เอา
นี่ก็จุกเข้าว่าต่อ
ขอขอบใจ